วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า แล้วการที่เราชวนเด็กๆทำข้าวไข่เจียวเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรบ้าง เขาจะรู้สึกว่าเขามีพลังที่เขาจะสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ ฝึกในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของครอบครัวด้วย มีส่วนพิเศษก็คือมีความคิดสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะชวนลูกๆเข้าครัวกันนะคะ ก็เมนูง่ายๆที่จะทำวันนี้ก็คืออะไรเอ่ยวันนี้
ไข่เจีย
ไข่เจียวหมูสับนะคะ
ว
วันนี้เราจะใส่อะไรด้วยเอ่ย
ดอกอัญชัน
จำได้ไหมว่าดอกอัญชันมีประโยชน์เรื่องอะไรบ้าง
จำไม่ได้
จำไม่ได้ ดอกอัญชันเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสารอะไรที่ช่วยลดความเครียดได้เนอะแล้วก็มีวิตามิน
แอนโท ไซยานิน
นั่นแหละ มาเริ่มกันเลย
ลอลิง
ตอกไข่ใครเริ่มตอกก่อน
ไม่
อุ้ยนั่น อย่างนั้นแหละแรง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 ไข่มันจะได้ฟูฟูแรงแรงอีกแรงอีกแรงอีก
ไม่พอ
แกะให้มันเป็นกลีบอย่างนี้ ใส่แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอันที่เหลือเราเอาไว้ตกแต่งตอนท้ายโอเค
ใส่เข้ามาเลย
โอเค เอาละ เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปทอดกัน ปึ๊บเดี๋ยวน้ำมันลง จริงๆอ่ะถ้าไข่เจียวอ่ะใช้น้ำมัน ท่วมๆแล้วเทไข่ลงน้ำมันร้อนๆเนี่ยมันจะอร่อยมากเพราะไข่เจียวมันจะฟูมันจะกรอบแต่ว่าเราไม่อยากกินน้ำมันเยอะเราก็เอาแค่เท่านี้
Oh my god.
อ่ะใครอยากเท
ไม่ครับ ไม่พูดก่อน
คนละครึ่ง
ไม่เทก่อน
พี่เมฆอ่ะ จริงๆมาว่ามันต้องช่วยกัน นี่ไงอ่ะ
ไม่ขอไม่ขอ
พี่ เมฆน้องหมอกอันนึง อ่ะหมอกจับอันนี้ไว้ ปึ๊บ
เตรียมตัว
เดี๋ยวกันนะ หมอกประคองข้างล่างดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
ร้อนใช่ไหมไม่เป็นไรนะเพราะว่า เสร็จแล้ว แต่งดอกอัญชันกัน
นี่เข้ามาบ้านพี่เดียเรารู้สึกว่ากลิ่นหอมมากค่ะทำอะไรกันมาคะ
หอมมากใช่ไหม
ไข่เจียวหมูสับกับอัญชัน
หมูสับ
อร่อยไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้อันนี้ต้องลองมาชิมกัน
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
กรอบด้วย มันคืออะไรอ่ะ
อัญชัน
อ๋อเอาอัญชันใส่เข้าไปในไข่เจียวด้วยเมนูมันเมนูใหม่มากค่ะคือแบบว่ามีดอกอัญชันอยู่ในนี้
นี่ มันมีสีไข่เจียวกลายเป็นสีฟ้าด้วย
นี่
ไหนขอดูกินตรงอัญชันหน่อยสิ
ย้ำ
ใครอยากกินตรงอัญชันมั่ง
นิดหนึ่ง
นี่
อร่อย
ดู
ขอ
ไข่เจียวสีฟ้าจ้า
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
เอาไหม
2
2เหรอ
เต็ม1
เต็มหนึ่งเอ๊ะ2เต็มหนึ่งแต่ว่าได้เกินคะแนนเต็มมาดิ
แต่ว่าอะไร กินไข่เจียวฝีมือตัวเองรู้สึกไง เยี่ยม
หิวน้ำ
คราวนี้ต่อไปทำเองได้แล้วเนอะได้เนอะ
เมื่อกี้นะคะเราก็จบกันไปแล้วค่ะกับการที่แม่เดียแล้วก็น้องเมฆน้องหมอกนะคะมาทำข้าวไข่เจียวค่ะวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแล้วการที่เราชวนเด็กๆทำข้าวไข่เจียวเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างอันดับแรกเลยค่ะเขาได้การฝึกการทำอะไรได้ด้วยตัวเองคือต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วเราอะไรก็ง่ายเข้าว่าอย่างเช่นกินข้าวก็ไปซื้อกินก็ได้แต่การที่เราฝึกให้เขาหัดทำเองอะค่ะเขาจะรู้สึกว่าเขามีพลังที่เขาจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้และฝึกการทำอาหารได้ด้วยซึ่งการที่เขาทำอาหารนะคะก็เป็นการฝึกความจำเขาต้องจำได้ว่าเอ๊ะมันต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะรวมถึงวิธีการทำค่ะและถ้าเมื่อกี้นะคะเราไปดูในคลิปน้องเมฆน้องหมอกค่ะมันก็จะเป็นคลิปพี่น้องนะคะที่เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็มีการเสียสละอย่างเช่นน้องเมฆก็บอกว่าน้องเมฆเทก่อนละกันแล้วน้องเมฆเทนิดเดียวให้น้องหมอกเทต่ออันนี้ค่ะก็เป็นการฝึกในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของครอบครัวด้วยและวันนี้นะคะข้าวไข่เจียวในวันนี้ค่ะมีส่วนพิเศษก็คือมีความคิดสร้างสรรค์เพราะน้องหมอกค่ะไปเก็บดอกอัญชันนะคะมาทำเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับอัญชันค่ะอันนี้ก็เป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์เช่นกันค่ะ